รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตที่เราจะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก คุณจิรุตวิสารจิต พบกันช่วงหน้าครับ
รีบไปไหนอะพี่
ไปกนอ
คืออะไรอ่ะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ดียังไง
เขามี one stop service แค่คิดทำธุรกิจเดินไปสกิจกนอเขาจัดให้
ยังไงอ่ะ
ก็เบ็ดเสร็จครบวงจรในที่เดียว
มาสุดยอด
กนอ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน
วันที่คุณออกไปเล่นเราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงานแต่คุณต้องเจอกับอุปสรรคเราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรักให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทาง
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์นวัตกรรมใหม่ๆโครงการของภาครัฐและเอกชนระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรมกนอ.นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากล ด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน บริษัท Energy Complex จำกัด เอ็นโก้ ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบ อย่างยั่งยืน A-Base Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ ณรีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้จะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจิรุตวิสารจิต ซึ่งจะพูดคุยกับท่านในวันคล้ายวันสถาปนากรมการขนส่งทางบกครบรอบ แปดสิบสาม ปี ซึ่งมีวาระและสาระที่สำคัญในหลายประเด็นนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับท่าน วันนี้ทางท่านอธิบดีให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์วรพลครับครับ
ขอบคุณนะครับท่านครับ แปดสิบสาม ปีแล้วที่ตั้งกรมการขนส่งทางบกที่ผ่านมาเส้นทางก็ก็เติบโตมาโดยตลอดท่านครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ครับ
และในโอกาสที่เราถือโอกาสนี้ที่คนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะๆแล้วก็ข้าราชการ ของกรมการขนส่งทางบกเองก็เดินทางมาจากหลายจังหวัด
ครับ
มาที่กรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับก็ได้ได้มีการเจรจาพูดคุยกับทางสภากาชาด
อืมครับท่าน
นะครับว่าทางกรมการขนส่งทางบก ยินดีที่จะ ร่วมมือและร่วมงานกับทางสภากาชาดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เลยถือโอกาสนี้จะลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการขนส่งทางบกกับสภากาชาด
ครับ
สภากาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาด
ครับ
เรื่องเรื่องของเรื่องคือว่าสภากาชาดเองเนี่ยก็มีโครงการที่เรื่องของการบริจาคอวัยวะผ่านสภากาชาดไทย
ครับ
นะครับกรมการขนส่งทางบกอันดับแรกเลยก็จะช่วยกาชาดในการประชาสัมพันธ์เรื่องการ บริจาคอวัยวะเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือว่า ในการทำใบขับขี่หรือต่อใบอนุญาตขับรถต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะใส่เครื่องหมาย
อืม
ว่าเป็นผู้บริจาคอวัยวะเป็นเครื่องหมายกาชาด
ครับ
แล้วก็มีคำประกอบว่าบริจาคอวัยวะ
อืม
ไว้ในใบ ขับขี่หรือใบอนุญาตขับรถ
ครับ
ของผู้ที่แสดงความจำนงว่าจะบริจาคอวัยวะด้วยครับ
ครับอันนี้เราร่วมมือกับสภากาชาดไทยนะเป็นครั้งแรกที่เราจะดีเดย์ใช่ไหมท่านครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็จะเริ่มดีเดย์ก็
ครับ
ต่อไปข้างหน้าก็สามารถที่จะยื่นความจำนง ผ่านจากกรมการขนส่งทางบกก็ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์สภากาชาดก็ได้นะครับที่จะแสดงความประสงค์จะบริจาคอวัยวะเพราะว่าในท่านถ้าวันหนึ่งเรา เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะครับ
ครับ
ร่างกายของเราเราก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับบุคคลที่อยู่ข้างหลังหรือบุคคลที่เขารอความช่วยเหลืออันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญกับทางสภากาชาดไทยที่จะช่วยเหลือชีวิตของ คนที่ร่วม เดินทางในโลกใบนี้ด้วยกันครับครับ
ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับสังคมด้วยแล้วก็เป็นการสร้างมิติใหม่
ครับ
ให้กับสังคมที่ เราเป็นเมืองพุทธท่านครับนะครับมีจิตใจที่ที่เป็นกุศลอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะมีโครงการที่ท่านดำริตรงนี้เนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชน มากมายเหลือเกินครับ
ครับ
มีความประสงค์มีความ เจตจำนง
ครับ
ที่จะบริจาคอวัยวะทั้งหมดให้กับสภากาชาดไทย
ครับ ครับ
แต่ว่าการสื่อสารอาจจะ เวลาเขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอวัยวะที่เขาต้องการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยอาจจะใช้ไม่ทัน
ครับครับ
ทีนี้ท่านก็มา โดยการ ใช้กรมการขนส่งทางบกถูกไหมท่านครับ
ครับ
เป็นเป็นใบขับขี่ซึ่งประชาชนมีอยู่แล้วนะครับที่ที่ขับรถ
ใช่ครับ ใช่ครับประชาชนมีอยู่แล้วครับ
ขับ
ครับ
ก็ระบุตรงนี้ลงไปเลยว่าเขาบริจาคอวัยวะตรงนี้
ครับก็คืออย่างนี้ครับคือสภากาชาดเนี่ยรับบริจาคอวัยวะมา
ครับ
เป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วล่ะครับนะครับทางสภากาชาดก็มี
ครับท่านครับ
ข้อมูลมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับบุคคลที่บริจาคอวัยวะอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยทางอันดับแรกเลยก็ทางสภากาชาดก็สามารถที่จะเชื่อมโยง
อืม
หลังบ้านกับกรมการขนส่งทางบกว่ามีบุคคลใดบ้างที่เขาบริจาคอวัยวะนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาถ้าเกิดใครมาต่อหรือมาต่อใบอนุญาตขับรถหรือมาทำใหม่หรือจะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็จะขอความยินยอมว่าถ้าถ้าประสงค์ที่จะให้แสดงเครื่องหมายบนใบขับขี่
ครับ อืม
เราก็จะ พิมพ์ใบขับขี่ฉบับใหม่ที่มีเครื่องหมายสภากาชาดอยู่ในใบขับขี่นั้นด้วย
ครับ
นะครับส่วนคนที่เพิ่งมาทำใหม่ก็ดีหรือเพิ่งมาต่อแล้วก็มีความประสงค์แสดงความจำนงเราก็สามารถที่จะดำเนินการนั้น ให้กับบุคคลที่มีความประสงค์จะแสดงเครื่องหมายนั้นได้เลยนะครับ
ครับ
ทีนี้จะถามว่าเอ๊ะทำไปแล้วแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไร
ครับท่าน
นะครับนะครับเมื่อมีเครื่องหมายสภากาชาดแล้วมีมีการ คำว่าบริจาคอวัยวะเนี่ยนะครับ
อืม
ในการที่จะเดินทางไปไหนก็ดีหรือ เมื่อถ้ามีการ เสียชีวิตหรือประสบเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะครับ
ครับ
เมื่อแพทย์เนี่ยค้นพบเห็นว่าใบขับขี่ของท่านมีเครื่องหมายนี้อยู่นะครับเขาก็จะให้ในการดูแลร่างกายผู้เสียชีวิตนั้นเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะเพื่อที่จะรักษาอวัยวะของท่านไว้
ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือกับบุคคลต่อไปได้อย่างทันท่วงทีเพราะว่า
อืม ครับ
อวัยวะต่างๆของเราเนี่ยมันมีอายุ
ใช่ครับ
มันมีมันมีเวลาจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพบใบขับขี่เนี่ยผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือหรือเป็นแพทย์หรือ พนักงานโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
อาสามาอาสาสมัครต่างๆครับ
ก็สามารถที่จะ ให้ความสำคัญกับร่างผู้เสียชีวิตนี้ได้ก่อนเลย แล้วก็อวัยวะที่จะผู้เสียชีวิตนี้ก็นำไปช่วยเหลือชีวิตของคนที่มีความต้องการความช่วยเหลืออยู่เป็นอันดับต้นๆเลยครับอันนี้ก็จะช่วยสภากาชาดได้อีกแบบหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการอวัยวะเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีครับ
ครับ ครับ ครับเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือว่า ประชาชนที่บริจาคอวัยวะต่างๆไว้เนี่ย ด้วยจิตที่เป็นกุศลใช่ไหมครับท่านครับเขาจะได้บรรลุเป้าหมายตรงนั้น
ครับ ใช่ครับ
ที่ท่านบอกว่าหน่วยแพทย์ก็ดีมูลนิธิต่างๆก็ดีอาสาสมัครก็ดีไปเจอที่เขาประสบอุบัติเหตุใช่ไหมท่านครับ
ครับ
ก็ช่วยเหลือ
ครับ
รักษาอวัยวะร่างกายได้ทันท่วงที
ใช่ครับ
ก็จะได้ตามเจตจำนงเขานะครับท่านครับครับ
ใช่ครับครับแสดงความเจตจำนงมีใจเป็นกุศลอยู่แล้วที่จะบริจาคอวัยวะครับต่อต่อไปนี้ใครที่มาทำใบขับขี่ใหม่หรือจะมาต่ออายุก็ตามแล้วก็
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่มีมีแสดงเจตจำนงหรือมีความประสงค์กับสภากาชาดอยู่แล้วเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้บันทึกเครื่องหมายลงในใบขับขี่ได้ครับ
ครับตรงท่านก็ต้องการสื่อสารไปถึงที่ท่านบอกหน่วยงานต่างๆที่เขาไปเจอตรงนี้ด้วยไหมท่านครับ
ใช่ครับต้องการสื่อสารไปหน่วยงานการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ ครับ
โรงพยาบาลต่างๆสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนที่มีใจบุญใจกุศลที่จะต้องการบริจาคอวัยวะด้วยนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ได้แล้วเราก็จะช่วยลงเครื่องหมายนี้ให้จริงๆถ้าถามว่า
ครับ
เอ๊ะประเทศไทยเป็นประเทศแรกเปล่าทำ จริงๆไม่เลยครับเป็นอันนี้เป็นสากล
อ๋อครับ
แล้วก็หลายประเทศเนี่ยได้ดำเนินการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งของยุโรปนะครับประเทศอินเดียสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเขาก็มีการทำแต่รูปแบบก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับในการทำเครื่องหมายในการบริจาคอวัยวะอย่างยุโรปเนี่ยอาจจะเป็น
มีทำมาแล้วใช่ไหมท่านครับ อืม ครับ
เป็นรหัส เป็นรหัสพิเศษนะครับเป็นตัวเลขนะครับบางประเทศอย่างอเมริกาอย่างอินเดียอย่างอะไรเนี่ยก็เป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นเรื่องของจะใช้คำว่า
อืม
organ donor
อ๋อครับ
นะครับนะครับในการที่จะแสดงเจตจำนงนั้นนะครับ
การร่วมมือกันระหว่างกรมการขนส่งทางบกกับสภากาชาดไทย
ครับ ครับ
ที่ท่านพูดถึงสักครู่ครับเป็นการสร้างมิติใหม่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมมาก
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้นอกจากสองหน่วยงานแล้ว
ครับ
ท่านอยากจะฝากไปถึงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรครับให้การร่วมมือตรงนี้ท่านครับ
อ๋อครับครับจริงๆแล้วก็ ในโอกาส ครบรอบ แปดสิบสาม ปีกรมนะครับ
ครับ
ภารกิจสำคัญเรื่องหนึ่งของกรมก็คือเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยเนื่องนอกเหนือจากเรื่องของการ
อืม
กำกับดูแลรถสาธารณะนอกเหนือจากเรื่องของการ จดทะเบียนรถการเสียภาษีชำระภาษีทะเบียนรถเรื่องการออกใบอนุญาตขับขี่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ภารกิจหนึ่งก็เรื่องของการรณรงค์เรื่องของความปลอดภัย
ครับ
นะครับซึ่งที่เคยเรียนว่าประเทศเรามีอุบัติเหตุค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ในจำนวนอุบัติเหตุที่สูงเนี่ย ระยะหลังเนี่ย หลายๆตัวนี่ก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องเรื่องรถสาธารณะเนี่ยก็เคยเสียชีวิตกันปีหนึ่ง
ครับ
สามสี่ร้อย สี่ร้อย คนนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ลดลงเหลือประมาณเจ็ดสิบคนตัวเลขใหญ่ตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของการขับขี่จักรยานยนต์นะครับซึ่งผู้เสียชีวิต
ครับ
ของประเทศไทยเราเนี่ยร้อยละแปดสิบเนี่ย นะครับเกิดจากจักรยานยนต์นะครับ
อันดับหนึ่งเลยนะครับท่าน
อันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
เราหน่วยงานต่างๆช่วยกันรณรงค์ นะครับทุกหน่วยงานหรือเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติที่เราต้องช่วยกันรณรงค์ให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานยนต์นะครับ ก็จะทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตจากท้องถนนของเราเนี่ยลดลงด้วยนะครับเพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
กรมเองก็มีแนว นโยบายที่จะ กระจายเรื่องของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยให้กับภาคส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ได้ไปรณรงค์ส่งเสริมให้ ท้องถิ่นลงไปถึงหมู่บ้านตำบลต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ใช้รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย มีสติในการใช้มีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานยนต์
ครับ
สวมหมวกกันน็อกนิรภัยอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
เราก็ลงไปช่วยให้ท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ช่วยลงไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะที่อยู่ห่างไกลหรืออยู่ในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยได้รู้ตระหนักของเรื่องความปลอดภัยนี้ครับ
ครับเพราะสถิติที่ผ่านมาอุบัติเหตุทางด้านถนนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นหลักเลยทุกนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องที่อุบัติเหตุมากที่สุดท่านบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เฉลี่ยไปต่างจังหวัดด้วยถูกไหมท่านครับใหญ่
ใช่ครับใช่ครับมอเตอร์ไซค์ก็จักรยานยนต์ก็จะเกิดอุบัติเหตุจากที่เราเห็น
ครับ
ในภาพข่าวต่างๆอะไรเยอะนะครับแล้วก็ยิ่งในถนนรองต่างๆนะครับมีการขับขี่จักรยานยนต์บางทีนึกว่าไปใกล้ๆจากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
หรือว่าไปขับขี่ในช่วงที่สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ดื่มสุราบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับเรื่องนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็หมวกกันน็อกก็ดีหรือการขับรถที่ไม่เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็จะช่วยในการ
ครับ ครับ
ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็สามารถที่จะช่วยกันลดอัตราผู้เสียชีวิตจากจักรยานยนต์ได้ครับ
ครับปกติก็การเกิดอุบัติเหตุจากจักรยานยนต์เนี่ย วันธรรมดาปกติไม่มีเทศกาลก็มีมีอยู่แล้วถูกไหมท่านครับ
มีอยู่แล้วครับ
ยิ่งช่วงเทศกาลมันมีปริมาณมากนะครับ
มีมามากใช่ครับ
ตรงนี้กรมการขนส่งก็มีการรณรงค์ตลอดเลยช่วงทุกเทศกาลว่าจะปีใหม่
ครับ
สงกรานต์พวกนี้นะครับครับ
ใช่ครับครับจริงๆไม่ใช่กรมการขนส่งทางบกอย่างเดียวนะครับก็หน่วยงานอื่นๆก็ช่วยกัน
ต้องร่วมมือกันนะครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็ลงไปเข้มงวดนะครับมี
ครับ
มีอปปรหมู่บ้านเนี่ยออกไปช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ขับขี่ใน เร็วจนเกินไปหรือว่าไม่สวมหมวกกันน็อกหรือว่าไปดื่มสุราระหว่างการขับขี่อย่างเงี้ยนะครับตำรวจนะครับออกไปช่วยตรวจตาให้พี่น้องประชาชนนั้นได้
อืม ครับ
ขับรถขับขี่อย่างปลอดภัยทุกหน่วยงานครับช่วยกัน
ใช่ครับ
รณรงค์ในเรื่องนี้อย่างอย่างมากครับ
ครบรอบ แปดสิบสาม ปีแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาก็ ประชาชนก็เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็มีการรณรงค์เรื่องการใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัย
ครับ ครับ
แล้วก็สถิติก็ลดลงโดยลำดับ
ครับ
หลังจากนี้ท่านก็จะผลักดันต่อไปครับใช่ไหมท่านครับ
ครับ ครับก็จะผลักดันเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยต่อไป
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการบริการของประชาชน
ครับ
ก็เอาระบบดิจิตอลมาใช้เพื่อลดการติดต่อจากประชาชน
อ๋อ ครับ
ลดการใช้ดุลพินิจจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
มีการเสียภาษีออนไลน์ในช่องทางต่างๆนะครับมี
อืม
Drive Thru หรือจะเสียภาษีผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางมือถือหรือผ่านทาง เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านอะไรต่างๆหรือธนาคารต่างๆก็สามารถที่ดำเนินการได้แล้วก็จะมีเป้าหมายที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นเรื่องของการต่อใบอนุญาตผ่านระบบดิจิตอล เรื่องของ ขอใบขับขี่ international หรือใบขับขี่ระหว่างประเทศนะครับต่อไปไม่ต้องมาด้วยตนเองก็จะผ่าน
อ๋อครับ ครับ
ระบบดิจิตอลหรือผ่านทาง
อืม
แอปพลิเคชันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พยายามกรมพยายามที่จะ จัดเตรียมแล้วก็พยายามที่จะ มีนโยบายที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกมากที่สุดในการที่จะติดต่อราชการแล้วก็ยังต้องมีความถูกต้องและแม่นยำด้วยครับครับ
ครับนอกจากที่ท่านจะรณรงค์การขับขี่อย่างปลอดภัยแล้ว
ครับ
ก็ยังมาเน้นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยถูกไหมท่านครับ
ครับได้ครับ
นำระบบที่ทันสมัยเข้ามา
ครับ
เพื่อจะบริการพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่เฉพาะในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ทั่วภูมิภาคทุกจังหวัดเลยไม่ต้องเดินทางมาจังหวัดก็ได้ถูกไหมครับ
โอยภาคครับครับ ใช่ครับครับ
ครับไอ้ตรงนี้
ครับก็เช่นเดียวกันครับเรื่องบริการประชาชนต้องเอาระบบ
ก็เป็นความ
ไอ ที ระบบดิจิตอลเข้ามาใช้รวมถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
ต่างๆที่ลด ปริมาณคนลงเอาระบบดิจิตอลซึ่งปัจจุบันเราก็มีระบบ จี พี เอส
อืม
นะครับในการกำกับดูแลรถสาธารณะนะครับ
ครับ
สามารถที่จะควบคุมความเร็วของรถลงได้แล้วก็รถสาธารณะต่างๆก็อยู่ใน เคลื่อนไหวอยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ปัจจุบันก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ
อืม จริงๆมันก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยครับครับ
ครับครับ
นั่นเป็นเหตุที่ทำให้ อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถสาธารณะเนี่ย เริ่มลดลงไปเรื่อยๆครับนับจาก สิบปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ครับ
ในความรู้สึกของท่านท่านยังเป็นห่วงอะไรอยู่ลึกๆไหมครับในการที่จะรณรงค์อยากจะ บอกอะไรไหมครับท่านครับ
เป็นห่วงก็ที่เคยเรียนอาจารย์ไว้ว่าผมก็เป็นห่วง เด็กๆนะครับอยากให้
ครับ
เยาวชนของเราเนี่ยมี ทัศนคติมีองค์ความรู้ที่ดีเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ให้รู้ว่าออกจากบ้านไปเนี่ยมองเห็นได้ว่าอะไรคือจุดเสี่ยง
ครับ
สามารถวิเคราะห์ได้แล้วก็หลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆนะครับในเรื่องของการใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้าไม่ว่าจะเป็นการขับรถเองเริ่มจาก
อืม ครับท่าน
พี่น้องประชาชนเด็กๆในต่างจังหวัด เริ่มหัดขี่จักรยานยนต์นะครับพวกนี้ต้องต้องตระหนักถึงความปลอดภัยหนึ่งไม่ขับเร็วจนเกินไปหรือใส่ หมวกนิรภัยป้องกันตัวเองนะครับอยู่ในที่ที่ดีรักษากฎวินัยจราจรนะครับสิ่งต่างเหล่านี้เราผมก็เป็นห่วงเยาวชนอยากให้เยาวชนมีองค์รวมในทัศนคติที่ดีต่อต่อความปลอดภัยครับ
ครับ ครับท่านก็เริ่มต้นที่ปลูกฝังเป็นเรื่องที่ดีมากครับท่านครับ
ครับ
บางทีบ้านเราต้องพูดตรงว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เกิดบทเรียนเนี่ยก็ก็ไม่มีการแก้ไขปัญหา
ใช่ครับครับ
อย่างเช่นเราจะเห็นข่าวที่มันใหญ่มากเรื่องทางม้าลายใช่ไหมครับมันไม่มีทางม้าลาย
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ก็เดินข้ามกัน
ครับ
ก็จะมีอุบัติเหตุ
ครับ
รถรถชนก็ทำให้สูญเสียชีวิต
ใช่ครับ ครับ
ก็ถึงมาทำทางม้าลายที่หลังกัน
ครับครับ
ตรงนี้กรมขนส่งทางบกเป็น
ทางม้าลายมีก็ต้องก็ต้องเรียนรู้วิธีใช้นะครับไม่ใช่ว่ามีทางม้าลายแล้วก็จะจะข้ามเมื่อไหร่ก็ได้ครับครับ
ครับ เดินข้ามได้เลยใช่ไหมครับ ครับ
ครับจริงๆแล้วมันต้องหยุดมองแล้วก็คิดเนี่ยในหลักสูตรที่เราให้กับเด็กๆเนี่ยเราเน้นไปในเรื่องนี้เลยนะครับว่า
อืม อืม
จะข้ามทางม้าลายต้องหยุด
ครับ
หยุดแล้วต้องมองก่อนไม่ใช่ว่าทางม้าลายเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับก็ต้องหยุดแล้วต้องมอง ต้องฟัง
ครับ
เสียงต่างๆแล้วต้องคิดตามเมื่อเมื่อคิดทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจในการที่จะข้ามถนน
ครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครหรือหัวเมืองใหญ่ๆก็เริ่มที่จะพัฒนาตรงนี้โดยการที่จะมีมีไฟบอกสัญญาณใช่ไหมครับไฟเขียวไฟแดงให้มีข้ามได้
ใช่ครับครับ มีไฟหรือมีเสียงเตือนอะไรพวกนี้ครับมีการพัฒนาแล้วก็ต้องเอาทางม้าลายอยู่ในจุดที่เหมาะสมจริงๆแล้วกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถถนนก็ได้ทำแผนแม่บทเรื่องของทางม้าลายเอาไว้แล้วนะครับเป็น
ครับ อ๋อครับ ครับ
คู่มือให้ทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นตำรวจกทมท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยต่างๆเนี่ยนำไปปฏิบัติในการที่กำหนดจุดทางม้าลายแล้วก็แนวทางที่จะทำทางม้าลายให้มีความปลอดภัยครับ
ครับ ครับท่านมองนะวันนี้แล้วเนี่ยที่ท่านไปปลูกฝังนโยบายตรงนี้น้องๆเด็กๆเนี่ย คิดว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยกำลังเรียนรู้อยู่แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะเติบโตขึ้นมา
ครับ ครับ
อุบัติเหตุก็จะลดลงใช่ไหมท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับครับเราก็เชื่อว่าถ้า
ครับครับ
เด็กๆที่เติบโตข้างหน้าเป็นผู้ที่มีวินัยทางจราจร
อืม
มีผู้ที่มีจิตสำนึกเรื่องของความปลอดภัยในทุกๆเรื่องนะครับ
ครับ อืม
ก็จะทำให้ให้ประเทศเราเนี่ยสูญเสียจากผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ
ครับจากที่ท่านรณรงค์เรื่องวินัย กับน้องๆเยาวชนเนี่ย มันไม่ได้ใช้ได้เฉพาะเรื่องความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนผมเชื่อว่ามันเป็นเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้น้องๆที่มีวินัยที่จะไปใช้ชีวิตเกือบทุกด้านนะท่านครับถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับทุกด้านครับ
ครับ
เพราะมันมี รอบกายเรามันมีภัยรอบด้าน
ใช่ครับ
มันจะต้องรู้ว่าตรงไหนที่มันจะเป็นความเสี่ยงจะเป็นภัยต้องคิดและวิเคราะห์แล้วก็แล้วก็มีทัศนคติเรื่องความปลอดภัยเราก็จะไปไหนก็เลยก็คิดอยู่ตลอดว่าอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำหรือมีความเสี่ยงในเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ครับ ครับ
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองครูพวกนี้มีส่วนสำคัญนะท่านที่
มีส่วนสำคัญครับครับ
ที่จะสนับสนุนน้องๆนะครับท่านครับ
ครับครับ
ครับก็ต้องก็ต้องฝากไปถึงผู้ปกครอง
ใช่ครับ
พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับคุณครูในโรงเรียนด้วยช่วยน้องๆรณรงค์เรื่องนี้ด้วย
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับน้องๆจะเดินไปคนเดียวไม่ได้ท่านครับเพราะน้องยังเยาวชนเด็กๆอยู่
ใช่ครับ ยังเยาวชนอยู่ครับแต่เขา
ครับ
เขาเหมือนฟองน้ำที่สามารถที่จะเติมเต็มได้ตลอดนะครับถ้าเราช่วยกันปลูกฝังตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ก็จะทำให้เขามี
อ๋อครับ
องค์ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ครับวินัยก็จะสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆทุกๆด้านครับท่านครับท้ายที่สุดอยากให้ท่านฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านครับเราจะร่วมมือกันอย่างไรรณรงค์เพื่อจะลดอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนน
ครับครับ ครับ ครับ
กรมการขนส่งทางบกไม่สามารถ ขับเคลื่อนคนเดียวได้
ครับ
ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับท่านครับ
ครับใช่ครับก็เรื่องของความปลอดภัยเป็นวาระแห่งชาติครับอาจารย์ครับ
ครับ
กรมการขนส่งทางบกขับเคลื่อนคนเดียวไม่ได้เราเกี่ยวข้องกับคนกับตัวรถนะครับมันยังมี ปัจจัยอื่นๆเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของถนนเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็อันนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องณขณะนี้ตื่นตัวครับอาจารย์แล้วก็เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็มันเขามีศูนย์ปลอดภัยทางถนนซึ่งมีกระทรวงมหาดไทยช่วยดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเรื่องของความปลอดภัยอันนี้อยู่แล้วก็มีมาตรการต่างๆนะครับสุดท้ายเลยมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องมีความ
ครับ ครับ
ตระหนักถึงความปลอดภัย
ครับ
มีวินัยวินัยจราจรที่ดีแล้วก็ปฏิบัติตัวเนี่ยตามกฎหมายที่กำหนดนะครับอันนี้มันก็จะช่วยได้ให้เราเนี่ยรอดพ้นจากอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยครับอันนี้ก็ต้องฝากนะครับสุดท้ายเลยวินัยมันอยู่ที่ตัวเราครับ
ครับจากนโยบายของกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์และก็แนวคิดแล้วก็ความตั้งใจ ที่ท่านอธิบดีผลักดันนะครับเชื่อว่า อุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนน จะลดลงโดยลำดับนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
รีบไปไหนอะพี่
ไปกนอ
คืออะไรอ่ะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ดียังไง
เขามี one stop service แค่คิดทำธุรกิจเดินไปธุรกิจกนอเขาจัดให้
ยังไงอ่ะ
ก็เบ็ดเสร็จครบวงจรในที่เดียว
บะสุดยอด
กนอ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน
วันที่คุณออกไปเล่นเราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงานแต่คุณต้องเจอกับอุปสรรคเราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรักให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทาง
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์นวัตกรรมใหม่ๆโครงการของภาครัฐและเอกชนระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตที่เราได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจิรุตวิสารจิตวันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ